ลมหนาวพัดมาแล้วตะเวนก็ ตกดินแล้วปะลุงเอ้ย แหนงหน่อไม้ฮะพ่อพ่อแกงแล้วบ่
เก็บเห็ดนำกันเด้อป้าลุงสบายดีแล้วทุนะแม่ สบายดีเก็บเห็ดเด้อทุทุทุกันจะไปเก็บเห็ด
ฮะก็หายเศร้า
หึ นี่เตเกิบเตเกิบ
ใส่เกือบ อืม
เกือบบ่มีแล้วบ่ได้ใส่ซ้ำ
ใส่เกือบซ้ำ
เก็บเอาต้นหมดนี่
อืม
นั่นไปใส่ปอกใส่ปุ๋ยปุ๋ยหมักโม่ อยู่มา
มันคำบ่
เมื่อ จนเหมือนจนค่ำ อ่า
ประตูทางเขาก็ได้ยากยากในจักหน่อย
อะจุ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 
คอยขาเด้อคอยขาเด้อ
อึ๊บ
ให้เบิ่งเฮ็ดปลาลุงเอ้ยปลูกไว้ป๊าดโถออกบานเบิดแล้วผู้ อืมเมื่อวานนี่ก็เก็บไปบาดนี่ใหญ่ขึ้นมาไวขนาดเลย
พี่พี่พี่น้อง
เบิ่งดูฮัม
พี่พี่พี่ พี่
พักได้
โอ้แต่มันยุ่งกับลาย
อ
ยุ่งกับลายเจ้ยื
ม
สามา
ผู้ เอาเมื่อหนึ่ง
หักคา
ฮักค่าต้องเอาบ่วงงัดออก อืมหลายอีหลีเนาะ
น้องหน่อยก็จะมาเก็บเห็ดบ่ลูก นี่
อืม
เออ เออมันยังน้อยจัง
เอาลงลงลงยืนซะ
ยืนปะ บ่ยืน บ่ยืนกัน
ยืนจ้ะยืนลงยืนให้พ่อเก็บนี่มันถือกระชามนี่เออ
อืม เพื่อกระซามเด้อ
บ่พาเก็บตัวนั้นมันยังน้อยอยู่
อ๋อ นี่ขาดจ้ะ
ขาดออกจากอัน อืม เฮ็ดนางฟ้าแล้ว
ที่แต่ขาด
อืมดอกใหญ่ๆจนบานเข่งเลย หนึ่ง หนึ่งหรือพัดกินกระแสบเนาะฮะ เนาะ บ่ได้ใส่เกลือให้ซ้ำคนหน่อยค่ะ ป้าเอามาเก็บยาวเฮ็ดหวานเต็มแล้วซั่น
ตัวใดแล้วมันหักขา
บ่ได้เอาบ่วงปลาไว้ อืม แล้วก็พอเก็บพร้อมเก็บเอาล่ะ
อ่ะทำมา
อืมฮักข้าวจ้ะ อ้าโถ
ราคามันบ่อยากออก เบิดเราบ่ทางนี้เอาไปเก็บมาเอง
อืมมาเก็บมือเช้าอีก
ทางนี้
มาทางนี้จ้าผู้ทางในในผู้ พร้อมเก็บแล้วทางในในผู้ คอยดึงออกมา
คือดอกบัวใหญ่เนาะ
อืม ดอกบ่ใหญ่ปานใดเนาะเป็นน้ำมันเย็นบ่มันอันนั้นบ่ มันบ่อบบ่ อืม
ก็ไปใช้ลูก
เข้าไปใช้ลูกละ โอ้ ผู้ ได้ ได้เกือบครึ่งโลแล้วว่าจังเนาะ
นี่
โอ้มาหาเฮ็ดเฮ็ดบ่เฮ็ดหยังอันนี้มาหาหมูจักจุ
ดี
เฮ็ดนางฟ้าลูก
เอาไปเก็บ แต่มาบอกซื้อบอก
บ้านแล้วบ้านแล้วเก็บลูก
สำหรับเฮากินนะเฮาต้องเอาดอกเสียบๆนี่เพราะเฮาบ่ได้ขายเด้
อืม ค่ะ
ทำเห็นบ่เห็ดนี่ เฮาหน่อยมีฮอดพามเห็ดถูกทำเนาะ
อืมพี่น้องคิดว่าอันตลาดมินิเอายังใหม่มาขายแล้ว ตลาดมินิ
เก็บเก็บ
โอ้เพิ่นก็ว่าอันสบายดีด้วยค่ะสิเก็บให้เบิ่งสวัสดีครับเป่าน้ำ เด้อ เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดนางฟ้า เออเฮ็ดนางฟ้าลูก
ตรงนี้อายุ
ใช่
นี่ นี่
เก็บให้แกเก็บบ่ ให้ทางไหนให้เบิ่งพอก่อนเบิ่งพอก่อนลูก นี่ เท่าไรอีก พอ
ยังน้อยลูกตัวนี้
นี่
เราไปติดซิ่งเบิ่งสิได้เท่าไรเนาะ แต่ดอกนี้ได้สะ
เอามาลด
ฮะ
ดอกเดียวนะ
ดึงเอามันสะดอกเดียวนะ อืม
ไป เดี๋ยวยังน้อยลูกมันยังน้อย
มื้อเช้าจึงเก็บอีก
ถ้าจะมาเก็บพอจะพามาเก็บดอก
เก็บเบิด
เห็ดบด เห็ดบดนะจ๊ะเห็ดนางฟ้า
โอ้ยออกออกอ่ะ
อุ้ยสูบน้อยมินิฮั่นก็ทำนะ
ต่อตุ่มหน่อยมินิโม มินิโมมินิใจอ่ะมาค่ะมา นี่ทำหน่อยเก็บเพชรก็พอเยี่ยมมายิ้มหวาน
นี่มัน
ยิ้มรอยิ้มรอเออ
เออเดี๋ยวไปอยู่เดี๋ยวพอจะมา
เออพอมานะ แหนงหน่อไม้เขาก็ออกลายเลยเด้อพอห้ามบริดูดน้ำซะอีกให้มันดูดซะอีกแห้งสิแตกลาย ซื้อพุยมาโห้ยอีกพุยก็มีอยู่พุยนะ ว่าสิโห้ยอยู่ เน็บเน็บใส่ทางนี้ แตกลายอยู่ ใช้ซิ่งติดติดเบิ่งมาได้จักขีดจักกิโล บ่มีถุงกับบ่ติดก็ได้คันบ่มีถุง อยู่น้ำยาไปหาไป อันนี้หน่อไม้ได้เนาะเดี๋ยวนี้ปะลุงเอ้ยก็ รอเบิ่งตัวอื่นว่าสิออกบ่นี่ ไว้ตัดแกง บ่แกง แกงกิน สองสาวกลับไปหาแม่ไปขอเงินก่อน ตัวนี้ก็แตกอยู่ของบ่หลาย ไอ้เด้มันยังสั่นอยู่นะ อืมคันมืออื่นนี่ดูดน้ำสิอีกทน
เออ
มือดูดน้ำสิมันแตกออกมาแหนงมันนี่
อ๋อออกรีรอนตัดเบิดตูดล่ำ
ตัวตูดตัวตูดตูดตัวนี้มันก็แตกออกอยู่ได้
ออกเบิดล่ำล่ำได้ ล่ำนี่บริตัดนี่ทำไมก้อนนี่ตัดนี่ห่วยนี่ก็ออกหลายทางนี้อัน
พี่น้องว่าจงไว้จักสามลำบางบางคนก็ คิดเสียดายเด้หอลำไผ่
ที่แท้ก็บ่ได้ไปใช้ประโยชน์หยัง
มันก็ออกอยู่ได้ทางนี้ก็ตัวนี้มันหักลงตอนแรกว่าสิบ่ได้ตัดมันลำนี่นะไปแล้ว
ออกเฉย
ตัดลงเออมันมันล่มมันผลออก ออกมาสองสามแหนงตัวมันยังบ่ทันได้ยาวตัวนี้นะ ไข่ยาวตัวนี้ก็พันยาว ก็หน่อยก็นี่นะก็ออกยาวไว้แล้วว่าบ่ได้หักไว้มื้ออื่นเช้าก่อนสิหักไว้ แตกออก บ่แตกหน่อบ่ตัวนี้แห้งแล้วแห้งจึงเคิงเลย พร้อม มันต้องการน้ำอะไรนี่ ทำแล้วอันนี้ก็ข่าปลูกไว้เทื่อต้มเทื่อหยัง กิน ยามคืนย่านแต่หมา โหดให้มันสุ่ม ก็โหดมันฉีดไปเลยนะ ฉีดทางหลังมันเนาะ มันไหลลง หมากสีดาแม่ย่าก็สิชุกกันละคิดว่า แม่ย่าห่อไว้เพิ่นหน่วยบักใหญ่เลย ท่าน ห่อไว้หน่วยเดียวแล้วนอกนั้นก็ไผอยากก็กิน มันบ่หลายเลยนะไว้ยามฝนโอ้ยต้นนี้นะ สร้างผมมาเฮ็ดแท่งน้ำจนติดใจมันแซ่บพันว่า เสียดายยามแล้งมันบ่เป็น สีดาบ้านๆ ทางนี้ก็แตกอยู่แหนงมันน่ะ จะมือจะสิผัดกะเพรา ตัวนี้ตายจ้อย ทำมาไต่ไผ่หงถีบไว้ กลางคืนก็ไต่ได้อยู่เที่ยงบ่ได้ปิดได้พี่น้องเพราะว่าย้านสิ่งย้านของเฮา ทางนี้ก็ติด เล้าเข้า ลมลมมันนี่ก็หนาวหนาว ขึ้นไปติดเบิ่งเห็ดก่อน ว่าสิติดเบิ่งแต่โอ้ย หาสิ่งก็บ่เห็น แต่ว่าดอกมันงามอีหลีนะ ที่หนึ่งกินตอนแรกไงล่ะนี่ หนึ่งว่าหรือว่าจี้ตำป่น ก็แซ่บหรือเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บได้แบบนี้ มันจะดอกใหญ่ๆหนาๆวางโลหนึ่งอะไรพี่น้องเอ้ยกับตัวก่อนก็ประมาณเจ็ดขีดตัวก่อนนะติดเบิ่งนะ เจ็ดแปดขีด พอดีสำนี้นะเก็บขายค่ะ มันบานสำนี้นะเนาะ รอบก่อนนะนี่นี่สำนี้พอดี บานเข่งนะเขาเก็บขายสำนี้ เพื่อน้ำหนักมันเนาะ ได้ถามกันก่อนว่าจะกินแบบใด ปลูกเองสดๆจากสวน ปลูกไว้กิน ป้าเบิ่งท้องสีท้องฟ้ายามแลงสมงามแท้ เขาเจ้าว่าสีแบบนี้มื้ออื่นจะแดดจัดเลย แต่ว่าแดดก็ไคอยู่ว่ามันมีลมมันบ่คือช่วงเดือนสี่เดือนห้ามันจะร้อนร้อนช่วงน่ะ ร้อนเลยแหละ พอแล้วพอแล้ว
ได้ประมาณโลนึง
อืมเออว่าโล ว่าโลกับเก้าวะ ว่าโล จำแจ้วกลิ่นเนาะ มันสร้างครับไปเฮ็ดญี่ปุ่นก่อน แล้วมีแต่ให้เจ้าไล่ท่อ
เออเขาจะไล่ทอแล้วไปซื้อข้าวตอกข้าวตอมา
อือ ให้เล่าแล้วอะ
ไปเอาใช้ทอ แพง
เราอยู่สองบ่
มันก็ได้อยู่ดอกอยู่แถว
โอ้ยเสียงชโนวาวเขาแห้งเลยนะดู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  กำลังดังไฟ เบอร์หนึ่งเขาแรงซ้ำ กินข้าวธรรมดาข้าวเย็นเพราะว่าหนึ่งมันมัน ไล่จะอุ่นแล้วมันเหนียวเขาก็ได้ เจ้าลองขึ้นเบิ่งแล้วบันได
หึ
เขาบอกห้ามขึ้นยันอ่อนเนียบ
ข่อยยันมันหัก <laughs>
เนาะมันเป็นเศษน้อยๆหรือว่าเพิ่นคิดได้ได้
เขาคือนอนในคือคนใด ฮะ คือใคร
เขาสั่งมามันถือเล็กหน่อยเขาสั่งเขาสั่งเล็กใหญ่อยู่เขาสั่ง
นี่ ตัวนี้บ่ได้อุ่นบ่นี่
ได้เล็กหน่อยยังไง
อันนี้
ไก่นะเออมา
ไก่ เป็นอะไรจังอุ่น
เออ ป้าถึงเวลาสิหนึ่งเฮ็ดตะบน
หนึ่งเฮ็ดไว้กินมื้ออื่นคันกินบ่กินมื้อนี้ก็ หนึ่งไว้
น้ำได้ลูกเอ้ยมึงนักร้องบ่บัดนี้
หนึ่งเบิดบ่หรือเก็บไว้นำไว้ใส่แกง
ไปเฮ็ดกันเอาใหม่วะ
เปิดนักร้อง
บ่ได้อีกมันเกิดออกอยู่ตลอด
ฮะเย็นแล้วบ่มึงไม่ฟังสินอนให้บ่เด้อ
ถุงละเศร้าบาทนี่ จะขี่ตัวใดเก่า
สองบ่ สองสามบ่
เศร้าบาทมันสิจักยุ่ม
สามสี่พู้นจ้ะ ถึงละสามสี่เนาะ
ประมาณนี้ นี่บ่
ชั่วขายนี่สิมีผู้อุดหนุนอยู่บ่ แล้วเราขายเห็ดนี่
นี่ได้ลมบ่ลมผ่านหัวบ่บักอยู่ ไม่ต้นแหง
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปให้เด้อ